โอ้ย รอด สวยทุกคนสวยหมดเลย
ช็อตแรก เกือบไม่รอดเนาะ
โดดซ้ายจนตาย
ตี ดอเข้าไปเกือบระหว่างทรายเลย เดี๋ยวดูช็อตสองดีกว่า ตัดน้ำมาได้ก็ดีแล้ว
ดีแล้ว
นี่ครับลูกเราเบียดน้ำมาเลย นิดเดียวเนาะจากนู่นมา ข้ามมานี่ กลางกินมา120 50ครับกัดอีกทีนึง ดูดิว่าจะได้ไหม
สองนะครับ
on ครับเบอร์ดี้ลุ้นเบอร์ดี้ สวยสวย นี่น่ากินครับ ไป โอเค สองชิปมาใกล้ธงครับ ชิปมานี่ เนี่ยครับกำลัง mark ลูกเรา3 on
สามออน
พัดพา โอ้โหแรง ไปแล้วมาแล้ว โอ้ย เลี้ยวหักมาเลยเรา สวยมาก หลุมเดียวพอ
อุ้ยแรงแล้ว ลง
ว้าย double สวยครับ สวยครับ เอ้ยสวย
อ๋อสวยโอเคเยี่ยม
โอ้ย หลังลูก สี่ on ครับพาไอ้พัดโบกี้
โอ้สวยเยี่ยมตรงนี้
โอเค แต่ว่าดี
พัด ซ้าย
สวยงาม อ๋อโอ้โห โอ้ย โอเคครับโบกี้
เฮ้
โอเค เฮ้ย โบกี้แล้ว